สวัสดีครับพบกับช่องเมืองพรมพระเครื่อง EP ที่ 32 นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์ ติดต่อสอบถามเบอร์โทร 0825947168 นะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีพระมานำเสนอ 10 รายการนะครับรายการละ200 บาท รวมส่งนะครับและมีรายการพิเศษ1รายการนะครับรายการละ300 บาท รวมส่งนะครับ รายการแรกครับ รูปหล่อครับองค์เทพทันใจครับรูปหล่อองค์เทพทันใจ รูปหล่อองค์เทพทันใจนะครับ กระไหลทองนะครับกระไหลทอง กระไหลทองนะครับ พร้อม หลอดนะครับหลอดใส่คล้องคอได้เลยนะครับ ใส่คล้องคอได้เลยนะครับ เป็นทองใบค่อนนะครับเป็นทองใบค่อน พร้อมใช้เลยนะครับพร้อมใช้รูปหล่อเทพทันใจ รูปหล่อเทพทันใจสาย โชคลาภค้าขายนะครับโชคลาภ สมปรารถนานะครับ รูปหล่อเทพทันใจ รายการถัดไปครับรายการที่2พระพุทธชินราชครับพระพุทธชินราช พระพุทธชินราช วัดท่ามะปางนะครับวัดท่ามะปางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ บริเวณด้านหลัง ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ด บริเวณด้านหลังต่อโค้ดนะครับ พระพุทธชินราช วัดท่ามะปางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นพระกุนะครับกุวัดท่า มะปางนะครับคาดว่านะครับ พระพุทธชินราช วัดท่ามะปางจังหวัดพิษณุโลกบริเวณด้านหลังมีต่อโค้ดนะครับมีต่อโค้ด รายการถัดไปนะครับ พระเนื้อผงครับพระเนื้อผงหลวงปู่ฟั่นครับหลวงปู่ฟั่น พระเนื้อผงหลวงปู่ฟั่นนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีกระเทาะ บริเวณด้านหลังเป็นยันนะครับ ผสมมวลสารนะครับผสมมวลสารเก่านะครับ มหาบารมีนะครับมหาบารมี 91 นะครับ 91 หลวงปู่ฟั่นเนื้อผงนะครับ ผสมมวลสารเก่า ผสมมวลสารเก่านะครับ รายการถัดไปนะครับ เหรียญ รัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญรัชกาลที่ 9 เหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญรัชกาลที่ 9 เหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาท ปี 15 นะครับ ปี 15 ปี 15 ครับ บริเวณ ด้านหลังครับ มีต่อโค้ดนะครับ บริเวณด้านหลังมีต่อโค้ด มีต่อโค้ดนะครับ เหรียญ5 บาทนะครับ รัชกาลที่ 9 ปี 15 นะครับ บริเวณด้านหลังมีต่อโค้ดนะครับ ด้านหน้าเป็นรัชกาลที่ 9 นะครับ รัชกาลที่ 9 ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับพญาครุฑปี 15 เหรียญ5 บาทต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดลึกๆเลยนะครับ เหรียญ5 บาท ปี 15 รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 5 นะครับ พระสมเด็จครับพระสมเด็จ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ พระสมเด็จไม่ทราบที่ ไม่ทราบที่เลยนะครับ พระสมเด็จ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 6 นะครับ ตะกรุดนะครับ ตะกรุดสาลิกา ตะกรุดสาลิกา ตะกรุดสาลิกานะครับ ตะกรุดสาลิกาถักด้วยเชือกนะครับ บริเวณเชือก บริเวณเชือกนั้นมีเกศานะครับ มีเกศา ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่ มีเกศานะครับ ไม่ทราบที่ตะกรุดสาลิกา ถักเชือกนะครับ ถักเชือก ถักด้วยเชือกนะครับ บริเวณเชือกมี เกศานะครับ มีเกศา อยู่บริเวณเชือกนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 7 รูปหล่ออินโดจีนนะครับรูปหล่ออินโดจีน รูปหล่ออินโดจีนนะครับบริเวณด้านหลัง เป็นอกเรานะครับเป็นอกเรา เป็นอกเรานะครับรูปหล่ออินโดจีน รูปหล่ออินโดจีนนะครับ ชินราชอินโดจีนนะครับ ใต้ฐานนะครับ มีรอยตะไบนะครับมีรอยตะไบ เห็นชัดเลยนะครับเห็นชัดเลยนะครับรอยตะไบ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับบริเวณด้านหลังเป็นอกเรานะครับ เป็นอกเรา รายการถัดไปนะครับรายการ ที่8นะครับรายการที่8หลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ คาดว่าจะเป็นแจกแม่ครัวนะครับแจกแม่ครัว รุ่นปืนแตกนะครับรุ่นปืนแตก ปี28นะครับ คาดว่านะครับ ดูจากพิมพ์ทรงแล้วน่าจะ คาดว่าจะเป็น หลวงพ่อเงินแจกแม่ครัวปี28นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ คาดว่าจะเป็น หลวงพ่อเงิน แจกแม่ครัวปืนแตกนะครับปี28นะครับ รายการถัดไปรายการที่9นะครับ รูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิม เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่ว รูปหล่อหลวงพ่อเดิม เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่ว บริเวณด้านข้างตาม ซอกหู ซอกแขนมีรอยตะไบนะครับมีรอยตะไบ หลวงพ่อเดิม เนื้อตะกั่วนะครับ บริเวณด้านข้าง มีรอยตะไบ ทั้งสองข้างเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อตะกั่ว มีรอยตะไบด้านข้างเห็นชัดเลยนะครับ บริเวณ ใบหูนะครับซอกแขนนะครับ รายการถัดไปนะครับ พระรอดเนื้อดินครับ พระรอดเนื้อดิน ไม่ทราบที่นะครับ พระรอดเนื้อดิน บริเวณด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ บริเวณด้านหลังมีรอยนิ้วมือ ใต้ฐานก็มีรอยนิ้วมือนะครับ พระรอดเนื้อดิน พระรอดเนื้อดินนะครับ พระรอดเนื้อดิน รายการสุดท้ายก็รายการพิเศษนะครับ รายการพิเศษ แผ่นทองปั๊มครับ แผ่นทองปั๊ม หลวงปู่ศิลาครับ หลวงปู่ศิลา บารมีครูครับ บารมีครู บริเวณแผ่นนะเป็นยันของหลวงปู่ศิลาครับ ของหลวงปู่ศิลา ได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้สวยๆเลยนะครับ รายการนี้เอา 300 บาทรวมส่งนะครับ รายการนี้ 300 บาทรวมส่ง บารมีครูนะครับ หลวงปู่ศิลาครับ แผ่นทองหลวงปู่ศิลา พร้อมเลี่ยมนะครับ ยันหลวงปู่ศิลาครับ พร้อมเลี่ยม รายการนี้รายการละ 300 บาทรวมส่งนะครับ แผ่นทองนะครับ แผ่นทองที่สวย ตัวจริงจะสีจะสุกกว่านี้นะครับ นี่โดนไฟจะออกขาวๆหน่อยครับ แผ่นทองหลวงปู่ศิลา บารมีครูนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจ แอดไลน์ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อเบอร์โทรสอบถามนะครับ 0825947168 นะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณครับ